บ่ได้เอาผ้าเขียวมาปู
แม่นบ่ล่ะ ไป เดี๋ยวแกะเข้ากัน เอ้า เอาที่ไหน เอาไปเฮ็ดก่อน ไปเฮ็ดตัวนี้ ไปเฮ็ดตัวนี้ เฮ็ดก่อน เฮ็ดก่อน ผมนี่ ก้มไปจ่ายเด้ ก้มอยู่เลย โอ้โห มันโดดเบิดแฮง โอ้ ปลากินจังไงวะ บริษัทเฮ็ดนี่ ของใหญ่ ของใหญ่เนาะ ของใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อันนี้แอร์มัน โอเค โอเคดิ ตอนมันได้มา ตอนมันเป็นไงเกาหลี
แป้งหน่อยก็ไปก่อน ต้องยิ่งอะไรมันก็ไป มันก่อนเลย
บ่กินนะ จังว่าตลาดอยู่ว่ะ
โอ้ เหม็น เหม็น เหม็นอยู่
เห็นปลาเนี่ย โอ้ ขัดมาข้าวสิเนี่ย เรียบร้อยเลย ส่วนไปแล้วไหนผมอะ เก็บหัวเก็บ เฮ้ย หลุด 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 มากันอย่างเฮ้ย เอาไง ของไง มันของหน่อย เอาเนี่ย บ่ล้างก่อน เฮ้ย
เงากับเงา มันเป็น
แม่นบ้านเฮาเอาหางติดปานกันได้เนาะ ใหญ่เด้ ปานเด้
เอามาของ ไปแล้ว
มาที่นี่ไป วนวัดสบายใจเลย
บ่ละโมอีก โอ้ย นี่ไง บ่เข้าย้อน
เฮ้ย อันนี้นี่ ว่าจะว่าต้นเจ้าคุ้มตำไหนจัด
มันมีอยู่ห้องเจ้าของ
อยู่ห้องกระดาษปิวใส่กระขาดคือ
ปากมืดกับว่าเขา
มันมีฟัด
มีอย่างเนี้ย อย่างเนี้ยเลย
รวยเลย
แกเข้ามาถ้ามัน
ฟัดต้นนี่ถืออย่างนั้นนี่แกเข้ากัน นั่นนี่ ว้าย
นี่กระเทียมมากเนี่ยผม สลัดเห็ดเป็นตอนเป็นตอน คั่น ว้าย ไข่ปลา หม่ำเฮ็ดหม่ำไข่ปลา ตัวนี้ไข่วะ ไข่ทอดไปเดิน
ว่าตัวนี้บ่มีหรอก ที่ว่าเป็นตัวผู้มันเหลือง ตัวนี้ออกเหลืองไง
อู้ย คั่นสูงที่เสีย
โทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่
เนี่ย เป็นตอนเป็นตอน
โอ้ย จะไปอันนั้น ไปโอนเงิน ประธาน
นี่ไข่ใหญ่เฮ็ด
นี่ไข่ใหญ่ของไผ ของไข่ใหญ่สองคน ไข่ใหญ่
มันใหญ่แต่ไข่เด้อ
ปลาทู โอ้โห เต็มกระมังเลยเนาะ
ไข่นี่ไข่ใหญ่อยู่ แต่ว่าอันนั้นก็บ่ใหญ่ปานใด
ต้องไข่ด้วย ไข่กันเนาะ
แต่ว่าก็พอดีกินนะ
มาตากแดดเป็นหอดเป็นบาดแล้วปีกอะ ทอดกรอบๆ ว่าสิแซ่บ แซ่บคือปลาไหม